อ่าผมจับฝ่ายเจ้าสาวเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะไปจับฝ่ายเจ้าบ่าว
แม่อยู่นั่นแหละ
อ่าเรียงหน้ากระดานก่อน อ่าต่อไปตั้งแถวคู่ครับอ่าถอยหลังหน่อยครับ อ่าถอยอีกครับเจ้าบ่าวเป็นแม่ทัพอ่าลงเส้นนี้เลย อ่าหันมาครับตรงนี้เจ้าบ่าวนะ อ่าคุณแม่อยู่ไหนคุณแม่ คุณแม่มาอยู่กับลูกครับ อันนี้นะมาทางพ่อนะอันนี้ขันหมากเป็นของมงคลของสูงผู้ที่เหมาะสมที่สุดที่จะถือขันหมากก็คือพ่อนะคุณแม่ครับ ต่อด้วยครับพานแหวนและพานเงินสินสอด พานเงินสินสอดอยู่ไหนครับ
ลงอ่ะ
พานเงินสินสอด
ลงอ่ะ นี่นี่
ใครพานเงินสินสอดครับ
ว่าหลวงอยู่
ตั้งแถวคู่ครับเลยครับ
หายยิ้มปั๊บไปเลยนะ
อ่าต่อด้วยขนมมงคลเก้าอย่างครับ วันอาการครับขนมเปี๊ยะครับขนมมาก่อนขนมมาก่อน ขนมเปี๊ยะแล้วขนมโป๊ครับ ต่อด้วยผลไม้กล้วยครับกล้วย
เว้ย
กล้วย อ่า แล้วก็มะพร้าวครับ แล้วก็ส้มโอครับค่อยๆค่อยๆไปอยู่ท้ายสุดครับ
โอ้ยจำจะบอก
อ่านั่งรับมาอยู่ข้างหน้าครับ ต้นฝ่ายเจ้าบ่าวเสร็จแล้ว ขอเสียงฝ่ายเจ้าบ่าวหน่อย ขอเสียงฝ่ายเจ้าสาวหน่อย เอานั่งรำมานั่งรำ ขาแดงขาแดงมาข้างหน้า เตรียมตัว อาไปดีเจ้าสาว เวทีนะ ของเจ้าบ่าวอยู่เจ้าบ่าวแล้วขันหมากยกขันหมากไปบ้านเจ้าสาวแต่เอาไปถึงโหเลย เอา ขันหมากมาแล้ว ขันหมากมาแล้วมาแล้ว วันนี้คุณมาแต่งชุดอะไร โอ้ ย เอามาเลยครับเมย์ไปทางนี้เลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวร้อนแป๊บเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าในครับเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าในอ่าเดี๋ยวนี้แป๊บเดียว ลงรถแป๊บนึงครับ อ่ะเจ้าบ่าวมาครับคุณแม่มาครับคุณน้ามาครับอ่า ท่านท่านนายกอบตมาครับ
ครับผม
มานี่ครับ อ้าวเจ้าบ่าวมาครับคุณแม่มาครับ
เชิญครับแม่แม่เลยครับ
อ่าเจ้าบ่าวไปไหนครับไม่ได้ไม่ได้เสียเลิกเสียเลิกไม่ได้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 ที่นี่เขาไม่ทำอย่างนั้นไม่ได้เสียเลิกเสียเลยเสียพิธีเขาเลยเจ้าบ่าวมาครับพระเอกของเรา
เลยครับเจ้าบ่าว
ไม่ได้ไม่ได้ที่นี่เขาทำอย่างนี้เขาไม่มีจับตัวเจ้าบ่าวไม่มี
ตามพิธีครับ
มาด้วยกันเราฝ่ายเจ้าบ่าวจะมาจับตัวเจ้าบ่าวได้ไงอ่ะ
ครับครับผม
อ่า
เขาไม่เล่น
มาครับมา
อย่ามาหลานอาเขาคุยกันอยู่ไม่ให้จับไว้หรอก
อ่าตอนนี้ ขบวนขันหมากเศรษฐียกมาถึงหน้าบ้านเจ้าสาวแล้วผมขอแปลร่างไปเป็นฝ่ายเจ้าสาวท่านนายกมานะ ก็ขอสวัสดีครับท่านเศรษฐี ท่านเศรษฐีครับวันนี้เรื่องงามยามดีท่านเศรษฐียกขบวนใหญ่โตยาวเหยียดเลยมาจากไหนครับ
มาจากอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ครับเมืองมะขามหวานเมืองร่ำรวยครับผม
ครับ อ่าครับ
อำเภอศรีเทพตอนนี้เป็นมรดกโลกแล้วนะครับ
ครับโอ้โห
เชิญไปเที่ยวได้นะครับมรดกโลกครับ
ครับวันนี้ท่านนำอะไรมาบ้างครับ
นำ ชุดขันหมากพร้อมเงินสินสอดครับ
ก็คือนำเงินมาทองนำทองนำเนยนำเขยมาฝากนำขันหมากมาให้ท่านเศรษฐีครับวันนี้เรามาเจอนี่ครับน้องวันนี้ก็ถือพานเรียกว่าพานเชิญขันหมากเข้าบ้านนะครับเป็นการให้เกียรติฝ่ายเจ้าบ่าวและน้องก็จะเชิญครับ
ครับผม ได้ครับผม
เชิญ เชิญ
อ่าน้องเขาบอกว่าเชิญขันหมากเข้าบ้านค่ะแล้วน้องเขาขวางไว้ต้องทำยังไงครับพ่อแก่พ่อแก่คุณพ่อต้องทำครับ
ซื้อของซื้อของตายครับซื้อของตายซื้อซื้อ
นี่ มากี่คนครับมากี่คน อ่าเรียบร้อยอ่าเสร็จแล้วไปพักผ่อนได้ครับโอ้